Hello.
เมื่อมีคนใช้งานก็ต้อง
Today we are in the
ทำไมเล็บทำไมมีปากสีแดงเมื่อกี้ยังไม่สีแดงเลย
อย่างนี้ไง
ไปแอบไปกิน
Somebody talk about my
เดี๋ยวเราจะมา rocket launcher กัน
คือยังไง
โอเคปะใครได้สูงที่สุดดีไหมดีปะ
คืออะไร
เราจะมีใครได้สูงสุดรับรางวัลที่แม่เหมียวนะลูกนะ
แม่เหมียวมีปุ้นชุดใหญ่จะให้
แม่เหมียวมี <laughs> ใครทำได้สูงสุดเราจะรับรางวัลที่แม่เหมียวกัน
นี่ก็มานี่
แล้วจากนั้นเด็กๆจะเล่นสไลเดอร์โคลนได้หรือ free play ได้เลย โอเคไหมเดี๋ยวเราจะไปเริ่มค่ะต้องไปช่วยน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 ้องที่
ที่มันออกมานะคะ อ่ะน้องต้องหาตรงนี้ค่ะ ดูที่มันบางๆ แล้วก็ดึงมันออกมานะ
สำหรับบางคนที่ทำไม่ได้
อ่า ดูที่มันบางๆที่สุดนะ
เจอไหมเจอไหม
นี่ เราก็จะเอามันออกมาแบบนี้ We have to spread them out, okay?
อ๋ออ๋อเดี๋ยวนะคะเราหาสกอตเทปแค่เราเหรอ
เราก็แถวเนี่ย
ถ้าเจอจุดมันมันจะแบนๆนะแม็กถ้า
No, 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 don't do like that.
ถ้าไม่เจอมันจะยุ่ง
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปช่วยเดี๋ยว
ต้องต้องค่อยๆ
พิมพ์พิมพ์อ่ะ
หาจุดให้เจอลูก
อ่าเอาของอันนี้ให้นารินไป
เอาให้นักโค้ชช่วยค่ะให้นักโค้ชช่วย
อืม
Can you find
ของลาลินค่ะลาลิน
Max? Can you find Can you find
Try to take it out
Get that?
slowly, gently,
กางออกมาให้มัน
อ่ะเอาเอาอันนี้ไปเลยลูกอันนี้ไป
gentle.
แต่ละเรียนอยู่
อ่ะใครยังไม่ได้คะ
เอาเอาอันนั้นให้แม่
ถูกแล้วแม็กถูกแล้วครับ
ใครยังไม่ได้คะเอาอันนี้ไหมคะ
มันจะค่อยๆออกถ้ามันถูกจุดอะ
ได้ไหมแม็ก
ถ้ามันไม่ถูกมันจะ mess up มันจะ
คุณคุณพ่อรบกวนปิดพัดลมให้นิดหนึ่ง
พังไปเลย
เออการทดลองนี้มีไฟระวังระวัง
ใช่ เดี๋ยวการทดลองนี้จะมีไฟแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อโค้ชจะทำการทดลองให้ดูก่อนว่ามันจะ
ลมนิดหนึ่ง
burning steel wool ยังไง โอเคไหมคะ
โอเค
สิ่งที่นักเรียนต้องมีก็คือพอเด็กๆได้ steel wool เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูก่อนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับ steel wool อันนี้เรียกอะไร สิ่งที่พ่อโค้ชถืออยู่เราเรียกว่าอะไร What do you call this one?
ไข่
ผ่านค่ะ
This one?
Battery.
Battery.
Yes, battery.
Okay, yeah, we're gonna have that. We're gonna teach
รู้อ่ะ
use the battery, okay?
ไม่เหมือนอ่ะ
ไม่เหมือนแบตเตอรี่หรอ
เออ
มันคืออะไรอ่ะ อีนี่คิดว่ามันเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อ in English we call battery.
That
อ่า yeah, in English you call battery. In Thai เราถ่านไฟฉาย
Battery, but not in battery in รถยนต์โอเค
เอาตั้งใจดูนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับ steel wool
ที่ต้องระวังก็คือเวลาเราจิ้ม อย่าเอาหัวไปใกล้โดยเฉพาะผู้หญิง ผมเรายาว เดี๋ยวไฟลุกติดหัวขึ้นมา
หนูวัดผมไปแล้ว
ถ้าใครถ้าใครโดนไฟไหม้หัว กรุณารีบวิ่งลงไปเลยนะ เดี๋ยวขอเตรียมน้ำไว้ก่อน คุณพ่อรบกวนหยิบน้ำเอาไว้ให้ขวดหนึ่งนะเผื่อมันเผื่ออุบิเหตุจริงๆจะได้เอาน้ำสาดใส่นะ
เฮ้ยอย่าขโมยน้ำ
พร้อมยัง
โอเคอ่ะ
พร้อมยัง
ฮึบ
So ready?
ฮึบ
One, two, three, go. เฮ้ย ได้ไหมเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น
ได้ได้ เอานานๆดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
ไงอ่ะ
มันคืออะไร มันคืออะไร
ไม่เปล่า
ร้อนนะเนี่ย ร้อนนะเนี่ย อย่าอย่าไปใกล้นะเวลาเรามีผมเดี๋ยวเปลวมันขึ้นมา นี่ร้อนเห็นไหม
ร้อน
เอามือมาใกล้ๆได้
ได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหม
โอ้ย
ได้กลิ่นไหม
ร้อนนะมันมันคือไฟเลยแหละ
มันน่ากลัวใช่ไหม
ว้า
อันนี้
ว
โอ้ระวัง
อันนี้เอามาทับได้ได้แล้วใช่ไหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันพุเลยไม่
เดี๋ยว
สวยงาม
มาเหมือนพุเลยอ่ะ
ครับ
ใช่ มันเหมือน firework เลยใช่ไหม It's look like the firework.
มันเข้าไปใต้โต๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมัน
อันนี้หลบภัยกันนะ
อ้าวมี มีการแบบลี้ภัยด้วย
เหมือนหนอนเลย มาเหมือนหนอนอ่ะ
ดูสิคะเหมือนพลุเลยนะคะเนี่ยเหมือนดอกไม้ไฟเลยค่ะ
อยากลองทำแล้ว
อ่ะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
ทีละคนดีไหมคะ
อันนี้คือ
เออเนาะ
ทีละคนดีไหมคะ
อันนี้คือมันมัน
ลองก่อนนะคะ
มันไหม้แบบนี้ เพราะว่ามันอยู่ที่ material นะลูก ถ้าเป็นกระดาษมันก็จะมีเปลวไฟ
ใช่เออมันไหม้ได้ไงเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเราจิ้มผมแบบนี้มันจะไหม้ผมเราไหม
รู้ได้ไงเฮ้ยจะ
เอ๊ะแล้วถ้าเราจิ้มโต๊ะงี้มันจะไหม้โต๊ะไหมเนี่ย
You remember last uh,
ก็ไม่ไหม้เนาะ
last experiment?
เออเอ๊ะทำไมต้องเป็นอันนี้ผมก็น่าจะเป็นนะ
นี่ผมลองหน่อย
เดี๋ยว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 ให้ให้คนละอันเลย
อ่ะเดี๋ยวที่เด็กๆจะได้แบตเตอรี่คนละอันนะคะรบกวนผู้ปกครองนะคะดูแลเด็กๆเองด้วยค่ะ
ป้องกันไว้ดีนะครับเออเอาลบลงดีกว่าทีละคน
ทีละคนดีกว่า
ขอก่อนขอ
ดีกว่า
เดี๋ยวเราจะอย่า
ก่อน
เดี๋ยวไป
เพิ่งอย่าเพิ่งไปจ่อมันนะลูกนะใจเย็นๆนะลูกนะ
ส่งส่งให้ทุกคนนะคะส่งให้ทุกคน
เดี๋ยวรบกวนผู้ปกครองแต่ละคน
ใครยังไม่ได้บ้างอลินได้ยังพี่พิมพ์ได้
อ่ะเลยเอาแกะเลย
ตาลินยังไม่ได้
ยัง
ล่าง
อ๋อนู่นนู่นนู่นครบแล้วครบแล้วแกะ
อืม
ครบยังครบยังใครยังไม่ได้บ้างเลออกได้ยัง
แม็กได้ยัง
เลออกได้ยัง
อันนี้ให้นะโค้ชก็ได้
อ่ะอ่ะใครยังไม่ได้เร็วแกะยังเอาแม่ตักอันนี้ไปพี่คนเอานั้นไป
อันนี้ของหนู
เอาของของ
ของใครอันนี้
อันนี้
อันนี้มันจะเกี่ยวพันกับครั้งที่แล้วนะน้องแม็ก เรื่องการที่ว่าเอ่อเอ่อ
อ่ะเดี๋ยวลอง
นำไฟไม่นำไฟอ่ะจำได้ใช่ไหม
อะไรนะคะแป๊บนึงนะคะ ใช่ใช่ฮอนด้านี้ไหมคะ
ประกายไฟอันนี้เมื่อกี้มาจากพ่อโค้ชยังไม่ดับใช่ไหมคะ การเล่นไฟต้องระวังนะ
แม่พี่แนน
ผม
คะลูกนะ
หาหา
จิ้มเองไหม
ไปจุดกองไฟได้ใช่ไหมคะ
ผมจิ้มเองตรงไหนยังไม่ไหม้จิ้มได้เลย
โทรไหมก็ต้องลองดู
ได้ลง
อ๋อ อย่าไปจิ้มอย่าจิ้มแรงเกิน
น่าจะเป็นชนวนได้
ค่อยๆจิ้มเบาๆ จิ๊ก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 
แต่ต้องต้องมีตัวแปลให้มันเป็นกองไฟขึ้นใหญ่ใหญ่อีกอะ
จิ้มเบาๆพอมันติดไฟแล้วก็หนีออกมาเลย
ไม่ติดเราเนี่ย
อุ๊ยกำลังทำงาน
เอ๊ะพ่อโค้ดแล้วทำไมมันขึ้นแวบเดียวพอมันหมด ไอชิ้นนี้แล้วมันดับอะคะพ่อโค้ด
เพราะว่าเราไหม้หมดแล้วไง
มันหมดเชื้อเพลิงใช่ไหมคะ
ใช่เราเราใช้
so แม็กแม็กอย่าให้มันกองใหญ่นะลูกลมด้วย
ทำไมอันนี้ง่ายแม่กับแกะออกได้
ระวังด้วย แม็กซ์ Hi.
น่ากลัวจัง
เบา
เหมือนไฟกลัวจัง
Yeah.
มันไม่ได้น่ากลัว
No.
มันหมดยัง
ๆ มันจะต้องสีทองหมดแล้ว
ต้อง
นี่เอาพี่พร้อมๆกันเลยดูดิ
เอาถ่านห่างนิดนึง
โยนแบตเตอรี่เข้าไปมันก็ระเบิด
ใช่ใช่มันอาจจะระเบิด
Experiment.
I'm gonna get water first. <laughs> The water is
Max, can you help?
ไม่ใช่ our water. Where is our water?
Max, can you help to get the water, please?
ทานหมด แล้วล่ะ นิ่งขนาดนั้น
เอาเอาเยอะไหมแม่เดีย เอาเหรอ ไปแม็กเดินไปไปช่วยถือไป
เออมันล้มก่อนจะ
ช่วยแม่เดียถือเพราะแม่เดียอุ้มน้องด้วย
ไม่ใช่สี
แม็กซ์
อันนี้สีขาวชื่ออะชื่อสีขาว
พี่เขา speak English อ่ะหนู speak English กับพี่เขาเลย
หนูว่าวเลยหนูว่าว
เขา speak English เก่งเลยล่ะค่ะหนูลองดูสิคะ
หนูว่าว
เอาสิคะ
Max, you have to start first. She's shy. You have
กลัวมันจะไปไหม้กับอันอื่น
Fine, fine. I will talk.
Yeah, that's good.
ได้สนุกแน่เลยค่ะ
มาเด้อมาเด้อมาคุยนำกันอ้าว
ได้ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ว้าวได้อยู่
No, we talk about English.
Oh, we are talk talk in English. What, Max? Yeah, you can go.
บอกเลยเพราะว่ามันถือว่าเป็นลวดธรรมดา
You can go to the toilet first, okay?
ลวดธรรมดา
You know that's like a eye.
โอเค โอเค next
Next station, no, next next station we gonna do about the rain.
experiment.
Rain in the jar, you know.
We we gonna do
ร้อนเลย
we gonna make the experiment about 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 what?
Um, what what we call that, like uh,
คอยค่ะ
this dissolve.
คอยค่ะ
How can we talk? โอ้ยมันไม่ได้อ่ะมันยากอ่ะ
อ้าว อ่าชื่อเอาเอาชื่อภาษาไทยก่อนก็ได้ค่ะ ชื่อภาษาไทยค่ะ
เดี๋ยวเราจะทำการทดลองเรื่องการละลายนะคะ ละลายกับไม่ละลายอะไรอย่างนี้
มันใช้คำว่า disappoint ไหม
No, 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 dissolve นะคะ แต่ว่าแต่ว่าภาษาอังกฤษสำเนียงอีสานมันยากไม่สามารถจะพูดได้
Dissolvement ได้ได้ได้จะลองลองเบิ่ง Dis- dissolvement
อ่ามะม่วงปั่น
เราจะลองการทดลอง
ให้เด็กทายกันว่าสิ่งที่เรามีอยู่นี้ละลายหรือไม่ละลาย อันนี้เรียกอะไร What we call this one?
Oil.
Give me give me the answer.
Oil.
Oh yeah, very good. โอโย
Oil. Oil. Oil.
Yeah, โอโยโย Max is a great. อันนี้อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
Black vinegar.
No, it's not black, honey.
เออ
I gonna open open ไม่ออก
Wait, let me try.
I gonna open the lid. Oh, look at this.
ยาแดง เหรอ
What What is it?
ยาแดงเหรอ
No. อ่า food coloring
ไหนอยากที่ไหน
สีผสมอาหาร
ถือดีๆถือดีๆมันจะติดเสื้อมันเป็น food color ลูก
Food coloring วันนี้นะคะสิ่งที่เราจะต้องการว่าแต่ละสิ่งที่เราจะต้องใช้ในการทำ rain in jar นะคะ อันแรกเลย What is this again?
Oil.
Yeah. <laughs> ชอบมากเลย But actually actually for the Thai people we say oil.
Oil, oil.
Max said it again.
Oil.
Yeah. <laughs> And how this one?
Oil. Oil.
Water.
Water. And how about this one?
Vinegar.
What about อีสาน accent?
Is it a vinegar?
โอ้ย
Is a
It's a
is that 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 is that
Oil.
red food coloring.
โอ้ย
Yeah, food coloring. Thank you so much. And then I want you to guess if I mix if I mix I mix um this one, yeah, this one
Oil. With water.
with water.
Water. Water.
With water. If I mix oil with water,
With water.
what happened?
Not gonna stick.
No.
ใส่น้ำ Told ya.
Will will they dissolve together? Will they mix together?
No, it's not. No, you don't.
No, you can see the layer. The first layer, up upper layer is the layer of oil, and the lower layer is the layer of water.
Yes.
See it? มันละลาย เข้ากันไหมเด็กๆ
I see this a million years.
Ah, you see mix layer. And then when I mix water, oh no no no, oil and food coloring, what happened?
เหมือนน้ำส้มของแม่เหมียว เลย ใช่ เหมือนน้ำส้มของแม่เหมียว เลย
Are they are they gonna mix together or separate?
Wow.
It is gonna separate.
I'm gonna
เฮ้ยเลือดเลือด It is separate จ้า
separate, right? And if I mix water and the fruit coloring, what happened? What do you think?
Mix.
Really? Who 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 think this is if we mix together? Raise your hands up. Really? Why everyone know? Oh my goodness, you are so clever.
ลาลิลาลิกับเลโอไม่
Oh, look at this.
Mix together.
Because I have done this two years ago.
สีแดง เลือด
Oh, really? And for today, we're gonna mix three of them together in a big jar, okay? But at first, I will give you um everyone for grass. Yeah, grass. Everyone will get one grass.
Where? A grass to uh, on the floor or something else?
Yeah, grass on the floor. I will take this one down first.
เอาอะไรให้พี่หยิบให้ไหม
สีเหลืองอะไร
Winner egg yellow color.
Is that is that the orange? No. เรามีเรามีสีเขียว
Yellow.
เรามีสีเหลืองไข่ แล้วเราก็มีสีน้ำเงิน แล้วเราก็มีสีแดงอ่ะใครอยากได้สีน้ำเงินยกมือขึ้น เอาอยากได้สีน้ำเงินเหรอเอาเอาบันตรงอีกสัก
ยังยกมือแล้ว
<laughs> Sorry, sorry, it's my bad, my bad again, my bad again. อันนี้สีน้ำเงิน
อ่างั้นรอพี่ไว้ก่อนเยอะเยอะไปเยอะไปเลย
สีอ้ายเยอะไป โอเค
เขียว
เราอยากได้สีอะไร
เขียว
น้ำเงินเหมือนกันเหรอ น้ำเงินเหมือนกันเอารอแป๊บนึงนะคะ
ผมขอสีเขียว
อ่ะใครอยากได้สีเขียวยกมือขึ้น
เราอยากได้สีเขียว
อ่ะอยากได้สีเขียวโอเค Two of you want to get green and green. อ่ะแล้วก็มีสีแดงกับสีเหลืองที่อยากได้สี
น้ำเขียวเลย
อยากได้กรีนด้วยค่ะนาเดียค่ะ
อะไรคะ อ่ะอยากได้สีเขียว
กิน
เขียวด้วย
เหมือนกัน
แม่
ค่ะ
ที่อยากได้
แม่เดียครับมันจะกินได้ไหมครับ
No, this one for drink.
ยาว มันเหมือนน้ำส้มจริง
เหลือคนสุดท้ายเหลือคนสุดท้ายอยากได้สีอะไร มีสีน้ำเงิน สีแดง สีเขียว สีเหลือง
ขออยากได้สีน้ำเงินกับสีเขียวผสมกันเป็นสีเขียว
สีเหลือง
โอเคเอามามามาได้ได้ได้สีเขียวกับสีน้ำเงินผสมกัน มันก็จะได้เป็นสีน้ำเงินเข้มอ่ะนะ ดูซิมันจะได้เป็นสีอะไรออกมา
โอ้ตายแล้ววิดีโอดิฉันคงลงไม่ได้แล้ว เสียงเพลงมากนะ
เอาผ้าได้ไหมคะ
ก็จะจากการ
จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ จะเอามันมาเทลงไปใน
มันอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ แบบหยดสีสีอยู่ข้างบน
เห็นไหมลูก ต้องต้องดูในกล้องแล้วเราจะเห็นชั้น
ใช่น้องเห็นเมื่อกี้เห็นในกล้องมันเหมือนเห็น
ผมขอเทนะคะ
อ่าให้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 พี่เทก่อน
ชนกันไปเลย
ค่อยๆ drop ลงมาเรื่อย
ขึ้นแล้วมันเริ่มขึ้นหมุนขึ้น
เออมุมนี้เห็นเคลียร์
หมุนตัวขึ้น มันหมุนตัวขึ้น
แม่ไม่เห็นด้าน บน
So from here you can we see the dark color
ยา
falling down.
บ้าง
ๆขยับไป
บ้างกระดาษที่ลง
ของ
เอ
บ้างขึ้นล่าง
อันนี้นะ นี่ไงคิดได้มองสิ
ดูนู
สีไหลลงมาแล้ว
อ้วย
เห็นเป้าเห็นเป้า
อ้วยให้ดูนูสั่ง
จริงมันได้อยู่ เอาเอาไม่ต้อง
Claudia gonna try a new one.
แม็กแม็กแม็กไม่เช็ดออกสิ อ้าว ไม่ต้องเช็ดค่ะ
อ้าว
จะบอกว่าไม่ต้องเช็ด
อ้าว
เพราะว่าสีมันเยอะเกินไป
อ่า
เราจะใช้น้ำมันเยอะๆกว่าสี
อ้าว
ดารินเอาเท่า
อ่ะเอาออก
อืม
ที่ได้ลูก
เอาออกเลยเอาออกเลย
เราหมดแล้วเราไม่มีแชร์
นี่แล้วเราก็คน
โอเค
ของของแม็กไม่มีแล้วหรอ
ไม่มีแล้วครับ
เดี๋ยวแบ่งแบ่งแบ่ง
อยากเทเอง ขอบคุณครับ
ไม่สีมันเยอะไป
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะรอก่อนนะ โอเคยกยกยก
หนูอยากใส่น้ำมันเองอ่ะกับสีอ่ะ
อืม มาเลยสองอัน
เดี๋ยวพี่ใส่
แล้วขอน้องพี่มาแป๊บนึงนะแล้วพี่เขา
กูจะกินจิกลีดิกลี
พอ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 
น้ำมันจะหมด
หมดยัง
จิกลี
น้องตรงใส่เลยลูก ส่งอีกใส่อีกนิดนึงแล้วก็ให้น้องพิมพ์อีกนิดนึง
ฟองยังไม่เยอะเลย ต้องคนอีกหน่อยเยอะสุด
อ่ะเอาคน
อ่ะน้องพิมพ์ใส่เองเลย
ว้าวหนูผสมหลายสีเลย
เทลงในนี้เลย ในแก้วนี้เลย
ว้ามีอะไรขึ้นเห็นไหมอะแม่ เห็นมีอะไรขึ้นมาตรงนี้
มาเร็วมาเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวใส่
คนนิดนึงให้มัน
ไม่รู้ ก็น้ำมัน
ระวังศอกชน
เหมือนเหมือนพื้นผิวอุกกาบาตดวงจันทร์เล
การทดลองมันต้องมีหลายรอบ
ย
ลูกเลยจะมา
ใช
ธรรม่ดา
เมื่อตอนเดียทำเองอ่ะมันโอเคไงคือเดียทำก่อนที่จะเอามา
แล้ว
มันมี
ทำแล้วแบบเฮ้ยมันเกิดอะไร
แล้ว
ติดอยู่
ขึ้น
แล้วเราเจอคุณครูที่ไม่ยอมแพ้
ตรงนี้ด้วย
ดิฉันไม่มีทางเพราะว่าดิฉันทำแล้วมันโอเคไงดิฉันก็ต้องแบบเฮ้ยมันต้องได้สิรอฉันสักครู่อะไร
คุณ
แก้วล้างไหนดีคะ
อย่าง เดี๋ยวเดียอ่ะ อ้าวน้องแดดร้อน ตากแดดบ้างนะพีทนะ ใช่ไหมคะแล้วเราก็เปิดอีกด้านหนึงแล้วก็พับมาอีกด้านหนึ่งโอเคปะ Fold in the side yeah
I want to say this
อัน
yeah after yeah very good great good job
Ready?
Oh yeah great
ครู เดียคะ
oh that's so nice yeah
อันนี้เขาเอิ้นว่าอะไรคะครูเดีย
เขาเอิ้นว่า how to make the rocket ด้วยค่ะ
Oh rocket
yeah like that like that
a paper rocket โอเค
แล้วก็เราก็จะ um we use two hand to um force them like this and press it.
Wait, slow down, slow down, girl.
Okay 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 when you got like this, right, you force them to with two hands.
Fold them, you mean?
Force them. You put the this one on the floor and then try to yeah and then
แล้วก็แบบไหนต่อ
ใช่แบบไหนต่อเลยคะนาเดียตรงนี้ไปไม่ถูกแล้ว
แล้วก็ แล้วก็แล้วเราก็จะจับด้านนี้นะคะ ระวังใช่ไหมคะ
น้องแม็ก
แบบแม่เหรอ
แล้วก็ใช้สองมือกดมันลงอย่างนี้เพื่อจะให้มันได้อย่างนี้
น้องแม็ก
อ่า
Max
ใช่แล้ว
Max when you want a teacher to slow down you have to say slow down please slow down please okay not slow down slow down <laughs> คุณครูคุณครู slow down please
ช้าช้า
อืม
สารเน่
สาสาเนี่ยคุณครูอ้าว
ได้ยังคะได้ยังคะ
ยูคมิชิเตะ
I forgot my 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 children เออ my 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 girl
ถ้างั้นผมก็ไม่ทำอะไรทั้ง สิ้นอ่ะ
You
แม่ตะขอตะ ขอ
you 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 see.
หนูขอลองดู
ไรค่ะ
ทำไม่ได้
We make a rocket where where the rocket have to go go to space or go to the sea
Out of the world
where it should be
go away from this world
Annoying dog.
อ้าว
ไม่ใช่
Okay
ไกล
okay one more one more one more time
เอา one more time one more time
อีกรอบอีกรอบ
Ready?
Ready?
One, two, three, go! สู้อ้าวเป่าใส่กันเอง
หนูใกล้สุด
Choose one.
แพ้
โอเค
And hit it.
หนึ่ ง
Try to hit it this way, this way.
หนึ่งสองสาม
เร็วเกิน อ่า ถ้าอยากเล่นต่อก็ไปเข้าแถวลองใหม่
คืนบอลกับ hammer ก่อนคืนคืนก่อน แล้วก็ไปต่อแถว ถ้าอยากตีอีกก็ไปต่อแถว
บอลไหนเอาบอลไหน
ไปต่อหลังพี่พีม
บอลไหน
ไปต่อหลังพี่พีมไหม
มันไม่ยอม
อ่ามันไม่ทำอะไรหรอก
หนึ่ง
มันไม่มาตัวเนี้ยมันไม่เข้ามา มันไม่เคยเข้ามาเลยมันอิ่มแล้ว
ได้ไหมเร็วได้ไหม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามตีเลย
ตลก
ตลกต้องบอกจะใส่ก็นะ อันไหน
หายไปแล้วส่งค้อนต่อด้วย
บอลไหน
ไปหลังกันเดี๋ยววนออกไปต่อแถวใหม่ถ้าอยากเล่นถ้าอยากเล่นอีกมาต่อแถวใช่
หนึ่งอันนี้ต้องจ่ายเงินสิบบาทนะ
ไปแล้ว
หนึ่งสองสามต้องจ่ายเงินสิบบาทนะ
เอาอย่าชวนคุย Very close, Lali. Very close.
อย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
หนึ่งสองสามเสียเงินห้าสิบบาท
นี่ก็ชวนคุย
เสีย
พี่กี่วินาที พี่กี่วินาที
แก้ปวด
โอ้ยร้อน
ผมดึงให้ก่อน
อ๋อทำไมน้องจิ๋วน้องจิ๋วยังสวัสดีไม่เป็น
ขึ้นยังไม่ได้ใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้ครับ ตรงลงมาก่อนครับตรง